สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสกันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่เก้าไม้เท้าบ่งบอกว่าบรรยากาศในตอนนี้ที่คุณจะเจอเหตุการณ์ต่างๆที่คุณจะเจอค่อนข้างน่าอึดอัด คุณนั้นอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่สามารถทำได้อย่างที่ใจต้องการ เนื่องจากภาวะในตอนนี้ที่คุณประสบพบเจอนั้นมันมีความซุ่มเสี่ยงณตอนนี้เปรียบเสมือนคุณกำลัง นั่ง รอ บางอย่างอยู่ ซึ่งนั่งอยู่บนไหนเอ่ย ปากเหวหรือหน้าผา การที่คุณจะทำอะไรในตอนนี้มีความเสี่ยง ถ้าทำดีอาจจะพ้นวิกฤตก็ได้ แต่ถ้าไม่ดีขึ้นมาหรือพลาดพลั้งขึ้นมามันตกเหวได้ สิ่งที่คุณทำได้ตอนนี้คือรอจังหวะหรือรอสัญญาณบางอย่างหรือรอคำสั่งจากผู้ที่มีอำนาจ เปิดโอกาสให้คุณได้ทำ อย่างที่ใจคุณต้องการหรือเปล่า มันเป็นการเฝ้ารอดูสัญญาณ เฝ้ารอดูสถานการณ์ นะคะ เพื่อที่จะเป็นการ support ว่าคุณควรทำหรือไม่ควรทำ นั่นเอง นะคะ ต่อมาในเรื่องของการงาน การงานในสัปดาห์นี้ของคุณนะคะ ได้ไพ่ The World นะ ได้ไพ่ The World ใบนี้นะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือเด็กดาบ ในมุมมองของพนักงานนะคะ หรือลูกจ้างนะ ณ ตอนนี้งานที่คุณทำอยู่ถือว่าเป็นงานที่ น่ารื่นรมแล้ว คุณมีความพึงพอใจในงานที่ทำอยู่และพร้อม ที่จะทำงานอย่างตรงนี้อย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถ เพราะณตอนนี้ของคุณงานที่คุณทำอยู่นั้นคือโลกของคุณ โลกที่พร้อมให้กับทุกๆอย่างแก่คุณตามมา งานตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ทุกๆอย่างในในในตัวคุณ งานที่ทำจะส่งผลให้ครอบครัวก็ดี ส่งผลต่อเนื่องต่อๆไป เรื่องในบ้านเรื่องในครอบครัวบุตรบริวาร เพราะฉะนั้นคุณจึงรู้สึกว่างานณตอนนี้ที่ทำอยู่คุณจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ แม้ในภาวะตอนนี้ความเป็นเด็กดาบ สถานการณ์อาจจะยังไม่น่าไว้วางใจ แต่งานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ถือว่ามีความมั่นคงแล้ว ในขณะเดียวกันบรรยากาศสถานการณ์ในตอนนี้ความเป็นเด็กดาบมันยังไม่น่าไว้วางใจก็จริง แต่สิ่งที่คุณทำได้คือคุณจะทำงานอย่างเต็มความสามารถ เพราะงานคือสิ่งที่คุณจะต้องดูแลรักษาและงานจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่จะทำให้ครอบครัวก็ดีบริวารก็ดีทุกๆอย่างจะตามมา มันเหมือนงานตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดในโลกของคุณได้เลย ในโลกของคุณได้เลย งานคือสิ่งที่ดีที่สุดของคุณณตอนนี้ งานคือสิ่งที่คุณต้องหวงแหนรักษาไว้ในตอนนี้ งานคือทุกๆอย่างของคุณในตอนนี้ เพราะงานจะตอบโจทย์ด้านทุกๆด้านของคุณอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็สมบูรณ์แบบในแบบฉบับของคุณนั่นเอง นอกเหนือจากนั้นนะคะ สัปดาห์นี้บางคนมีโอกาสได้ทำงานนอกสถานที่ การออกไปทำงานนอกสถานที่ นะคะ มีโอกาสแล้วแต่ ดวงแต่ละคนนะคะ แต่จังหวะอาจจะมาเป็นแบบนั้นนะ ต่อมาในมุมของเจ้าของกิจการนะคะ กิจการของคุณในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไร คุณ คิดอยู่แล้วว่ากิจการของคุณที่มีตอนนี้คือสิ่งที่วิเศษที่สุด กิจการที่คุณถือนั้นอาจจะไม่ใช่ กิจการที่ยิ่งใหญ่ หรือใหญ่โตอะไร แต่นี่คือสิ่ง ที่คุณต้องหวงแหนรักษา แม้จะเจอภาวะความไม่แน่นอนบางอย่าง แต่คุณก็พร้อมจะใช้สติปัญญา พร้อมที่จะใช้แรงกายแรงใจแลกมาเพื่อปกป้องรักษาและดูแลกิจการให้คงอยู่สืบไป ให้เกิดความมั่นคงเท่าที่ ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะเดียวกันคุณก็พร้อมที่จะมองหาสิ่งใหม่ๆ พร้อมที่จะมองหาสิ่งใหม่เพื่อมาเสริมมาเติมเต็มให้กับกิจการของคุณให้ดีขึ้น ให้แข็งแรงขึ้น แต่ณตอนนี้ความเป็นเด็กถือดาบความเสี่ยงมี เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะทำอะไรเพิ่มเติมในตอนนี้ ควรคิดให้รอบคอบก่อน สั่งของเข้ามาสต็อกเยอะดีไหม หรือว่าจะรอดูสถานการณ์ดี อย่างนี้เป็นต้นเป็นเรื่องของหลักการบริหารนะคะ นะ ขอให้คุณใช้ประสบการณ์ที่มีใช้สติปัญญาและ ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่นะคะนะ ขอให้คุณผ่านมันไปได้นะคะ ให้กำลังใจกันนะ ต่อมาในเรื่องของการเงิน การเงินในสัปดาห์นี้ได้ไพ่นะ เจ็ดดาบนะคะ บ่งบอกว่าการเงินในสัปดาห์นี้ต้องรอบคอบสักหน่อยนะคะ เพราะบางคนมีเกณฑ์ต้องโยกเงิน คือเอาเงินก้อนใดก้อนหนึ่งที่ออมไว้ เอามาใช้เป็นการฉุกเฉิน เหมือนเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ในขณะเดียวกันระวังจะมีเหตุให้เสียเงินไปแบบไม่ได้อะไรมาเลย เหมือนเป็นการจ่ายแบบจำใจจ่ายหรือการจ่ายแบบไม่เห็นของ นะคะ หรือการจ่ายแบบไม่เห็นของบางคน มีเกณฑ์จ่ายเพราะไม่ใช่ปัญหาของตัวเองแต่เอาแต่ต้องมารับผิดชอบภาระเพราะเหมือนเป็นการ ใช้เงินเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในขณะเดียวกันนอกเหนือจากนั้นนะคะ แต่ละฐานดวงแต่ละคนไม่ไม่ไม่เหมือนกันเนาะ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพฤหัสอันนี้สำคัญนะ ให้ระวังเรื่องของเงินหาย การถูกหลอก การถูกโกง นะคะ หรือมีคนยืมเงินไปไม่คืน อย่างเงี้ยเป็นต้นให้ระวังหน่อยละกันนะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพในสัปดาห์นี้ได้แปดไม้เท้านะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือ ราชินีดาบนะ ไพ่สองใบนี้นะคะ ได้เตือนว่าสุขภาพของคุณในสัปดาห์นี้นะ จะเจ็บจะป่วยก็เพราะเรื่องงาน นะคะ ออฟฟิศซินโดรม การทำงานหักโหมมากเกินไปนะคะ ความเครียดส่งผลให้อะไรเอ่ย กระดูกกล้ามเนื้อมีปัญหา ส่งผลให้มีความดัน ส่งให้ความ ส่ง ส่งผลให้มีปัญหาเรื่องของความดัน ระบบประสาทสมองศีรษะสายตา มันกระทบถึงกันหมด ความเป็นธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟทำงานพร้อมกัน ระวังจะเป็นเพราะแบบนี้นะจ๊ะ ต่อมาในเรื่องของความรัก ความรักในสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะ ได้ไพ่ห้าถ้วยนะคะ ในมุมของคนโสดก่อนเนาะ ในมุมของคนโสดนะคะ ยังคงโสดต่อ เนื่องจากอะไรเอ่ย บางคนเพราะ มี ปมกับความรักครั้งเก่า ยังคงหลอนกับความรักครั้งเก่า ที่เมื่อนึกถึงเมื่อไรก็เจ็บปวดเมื่อนั้นนะคะ ยังคงหลอกหลอนนะ ส่วนในมุมของคนมีคู่หรือมีแฟน ปัญหาเก่าๆนะคะ ปัญหาเก่าๆมันกลับมา กลับมาทำให้ปวดร้าวร้าวรานกันอีกแล้วนะคะ สัมพันธภาพนะ ระหว่างคุณกับคนรักจึงเดินหน้าไม่สุดถอยหลังไม่สุดมันก็เลยเป็นประการละชนี้ ต้องเรียนรู้และปรับจูนกันนะคะ ต้องเรียนรู้และปรับจูนกัน ปัญหาเก่าๆที่เข้ามาบางทีเขาอาจจะเข้ามาเพื่อเป็นการทดสอบว่าคุณกับเขาแข็งแรงพอกันแค่ไหน คุณกับเขา จะดำเนินกันอย่างไร จะจับมือกันแน่นพอไหม นี่คือสิ่งที่คนสองคนต้อง ปรับ และแก้ไข ไปพร้อมๆกัน ไม่งั้นจะกลายเป็นต่างคนต่างเหนื่อย นะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะ สำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์ของบุคคลที่เกิดวันพฤหัสไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ